Family Fight บี Fight off แต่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  โอ้ยไม่ต่อยสักที
ไฟแดงฮุบไฟน้ำเงินรับ มันแดงน้ำเงินใช่ปะ
หมัดหมัดหมัด ขวามา
เออ
One, two, three. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and now that I can see, it's just another lemon tree.
ถ้าเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กมากๆ แล้วเขาตัวใหญ่เหลือเกินอะ ทุกการกระทำของเขามันส่งผลกับเรามากๆเหลือเกินอะถอยออกมาเหอะ ความรักจริงๆมันควรจะเท่ากัน มันควรจะไปด้วยกัน รักกันแคร์กันเหมือนเรารักกันอะ มันคือไปด้วยกันแล้วมีความเคารพอยู่ด้วย มันไม่ใช่แบบ มาอ้ออลูกกบไม่ชอบได้ได้ นี่คือเมียหรือบ่าวนึกออกปะมันมันก็จะเป็นจุดที่
นี่ถูกใจคุณนายเขา นี่ อะไรก็ไม่อยู่ นี่ อะไรก็ไม่อยู่ นี่อะไรก็ไม่อยู่ เสียงดังมาก
คุณเบลดา